อ่ะวันนี้ฌาปนกิจโกเชนได้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้าน
โคกสูง
สมาชิกลูกหลานที่บ้านโคกสูงนะแม่
จ้ะ
ที่จะได้รับทุนการศึกษาในรอบปี
จ้ะ
2567 ที่บ้านโนนสูงตำบลโนนธาตุ
โคกสูงตำบลโนนธาตุจ้ะ
ครับบ้านโคกสูงเนาะ ครับวันอาทิตย์นี้นะอย่าลืมไปรับทุนที่คริสตจักรนะครับ
จ้ะ
เราจะมีทุนให้กับเด็กที่เราคัดเลือกไว้แล้ว
จ้ะ
รอบนี้16 คน แต่บ้านโคกสูงนี่น่าจะ2
จ้ะ
คน
จ้ะ
วันนี้มาเยี่ยมบ้านแล้วก็มาเยี่ยมผู้ปกครองนะครับ ส่วนเด็กไม่อยู่
จ้ะ
นะครับ ก็ยังไงก็วันอาทิตย์นี้อย่าลืมนะครับ คุณแม่พาเด็กไปด้วยคุณแม่ไปด้วยครับขอบคุณครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
โอเค
วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยม
น้องคริส
ที่เป็นสมาชิก คุณแม่ที่เป็นคุณยายที่เป็นสมาชิก
จ้ะ
แล้วก็จะได้รับทุนการศึกษาปีนี้
ค่ะ
ให้ไปรับทุนการศึกษาที่คริสตจักรเด้อวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้อย่าลืมไป
ค่ะ จ้ะ
ที่อำเภอหนองสองห้องก็จะมี2ราย2 คน 2 ทุนนะครับ
จ้ะ
ปีหน้า เอาอีกไหม เอาอีกไหม
เอาอีกครับตัว
โอเคนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมน้องที่บ้าน น้องได้รับอุบัติเหตุ มีบาดเจ็บที่แขน เราเชื่อว่าพระเจ้ารักษาเดี๋ยวก็หายนะลูกนะ
อาเม
โอเคครับครับครับเจ้าอวยพรครับ
นอาเมนครับ
เจ้าอวยพรครับ จะได้นั่งสิ